สวัสดีทักทายทุกคน สวัสดีทักทายทุกคนยามเช้า ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วค่ะทุกคน
สิบโมงแล้ว
วันนี้วันอาทิตย์สีแดงแดง เราจะมาทำการบ้านกันค่ะ วันนี้เป็นการบ้านแบบฝึกทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะทุกคน วิชาคณิตศาสตร์ค่ะทุกคน บ่ได้เป็นนักเรียนก็ซ้ำได้เป็นนักเรียน บ่ได้เป็นนักเรียนก็ซ้ำเป็นนักเรียน
มีอีกหนาหนึ่ง
อันนี้ก็ อันนี้ก็ด้วยเหรอ เอาทำหรือยังอันนี้
ยัง
โอ้ย คือหลายแท้ล่ะ งานการบ้านการเรียนการเรียน คำคล้องจอง
เที่ยวเลี้ยว
โอเค เดี๋ยวค่อย อันนี้มันง่ายภาษาไทย
นี่ไงเที่ยวเลี้ยว
เออ อ่ะอ่ะเอา เอาอันนี้ก่อน ผลบวกของสามร้อยสิบสอง เอาเขียนสิ ผลบวกของสามร้อยสิบสอง
เขียนเลยทำแล้ว
อันนี้ทำแล้วบ่
เออ
ผล ผลบวกในข้อใดมีค่าน้อยที่สุด ผลบวกในข้อใดหนูเขียนติล่ะ เบิ่งดินสอข่อย ประหยัดสุดๆ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบวกกับสามร้อยเก้าสิบสี่ หนูลองคิดสองอันนี้สิ หนูได้เท่าไหร่
อันไหนนะ
แล้วเรามารวมกัน
อันนี้เหรอ
อืม สองข้อนี่ เช็คดูว่าอันไหนมันน้อยสุด
เอ๊ะ
มันจะได้แบบว่า มันจะได้แบบเร็วๆ ช่วยกันทำ
อืม
แปดเก้า
อืม
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หก เป็นสิบ สิบห้า เอ้ย สิบสี่ สิบสี่ บวกตัวทดเป็น สิบหก เป็นห้า อันนี้ห้าร้อย ข้อต่อไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวกกับ
สาม
สามร้อยแปดสิบสอง
ร้อยแปดสิบสอง
เจ็ด แปด เก้า เจ็ด บวกแปด เป็นเท่าไหร่คะทุกคน เจ็ดบวกแปด เป็นเท่าไหร่คะ
ไม่รู้
เจ็ดบวกแปด เจ็ด เอ่อ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใส่ห้า ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสอง เป็น
สามบวกหก
หนึ่งบวกสอง เป็นเท่าไหร่
สามบวกหก
วู้ มอนี่ สามบวกหนึ่ง เป็นสี่ บวกกับตัวทดหนึ่ง เป็นห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า ของหนูได้เท่าไหร่ ข้อคอควายอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
เอา ทำไมยังไม่ได้รู้
เอ๊ะเดี๋ยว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 หนูลืมเขียนอันนี้
สองร้อยสี่สิบสาม บวกกับสามร้อยหก เป็นเก้า สี่ บวกศูนย์ได้สี่
อืม
สอง บวกสาม เป็นห้า หนูว่าอันไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ลองบวกดูสิ
สามบวกหกไม่
ไม่ไม่ไม่นู่นนู่นนู่นตัวทดสมุดทด
อันไหนวะอันไหนอันนี้
สมุดทด
สามบวกหกสามสามบวกสาม
เวลาบวกแบบนี้นี่ เวลาหนูบวกแบบนี้นี่
สาม
มันจะเข้าใจยาก หนูต้องบวกในแนวตรง
สาม
มันจะได้เข้าใจง่าย
สาม
ๆอย่าค่าแต่เล่นได้เสียเวลาขายของแม่มันจะสิบโมงละ
สาม สาม โอ้ยมันสิบโมงแล้ว
มันจะสิบโมงแล้ว
มันสิบโมงแล้วสาม
เร็วๆสิ
เอาหนูว่า
ก็หนูก็ไม่บวก หนูจะรู้ได้ยังไง ก็บอกให้บวก
ก็หนู
นี่บวกข้อนี้ บวกข้อนี้
ขอดี
คอควายให้บวก อันนี้มันเป็นกากบาทค่ะทุกคน
สาม
เป็นกากบาทแต่ว่ามันมีช้อยให้เลือกสามช้อยว่า
สามหกหก หนึ่ง
อันไหนมันคือ
สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้ามันได้เก้า
ถูกที่สุด แม่บอกให้ทำในสมุดทดนี่ทำไป
มันได้เก้า
อันไหนคือได้เก้า อันไหนคือได้เก้า แม่บอกว่าให้ทำในสมุดทด
นี่สามบวกหกได้เกา
สามบ้วกหกได้เก้าแล้วตัวต่อไปล่ะ มันมีต้องสามช้อยผู้ไหน หลักร้อยนะ ไม่ใช่หลักสิบ
แล้วก็อันนี้ได้สี
สิได้ยุ้มหัวสิได้ยุ้มหัวกันก็ย้อนว่าเหตุการณ์บ้านบ่ได้ดังใจนี่ล่ะ
่ อันนี้ได้สี่
อืม
อันนี้ได้ห้าเอ้ยสาม
แม่แม่อยากให้หนูคาดคะเน แม่อยากให้หนูทำแบบเข้าใจ ให้หนูทำตัวโทษ
ห้า
อ่ะ มันได้ห้าแล้วสรุปแล้วมันได้ยอดเท่าไหร่
เออ
ทั้งหมดเลย สามตัวรวมกัน
เออ
นั่นเห็นไหมลืม เขียนลงไป
ห้า
มันสิได้จำได้
สามอันนี้ได้เก้าอันนี้ได้สี่อันนี้ได้ห้า
จำไว้นะ อันนี้คือคอควาย
เออ
ส่วนอันนี้ขอไข่นี่ ขอไข่นี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกกับสามร้อยแปดสิบสองได้เท่าไหร่
ขอไข่
ไม่ไม่ไม่ หนูคิดเองสิ มาแย่งแม่ทำไมล่ะ เอามาตั้งเฮ็ดดีๆ สิมาลอกการบ้านเฮาอีหยังอีก อย่ามาลอกการบ้านกันด่ะ สามร้อยแปดสิบสอง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกสามร้อยแปดสิบสอง ทุกคนได้เท่าไหร่ ได้เท่าใด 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 เจ็ดบวกสองเป็น
แปด
หืม
เอ๊ะเก้าเก้าเก้า
เขียนลงไป สิเบิดกะโหลกคนในที่มาเล่นกับแม่นี่ เจ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่ คู่โหด คู่โหด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้า
คู่โหดคู่โหด ใจห้าทดหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นเท่าไหร่
สี่ห้า
บวกกับตัวทดเป็นห้าใช่ไหมเขียนลงไป
อ่ะ
ข้อนี้กับข้อนี้ อันนี้คือขอไข่นะ ข้อนี้กับข้อนี้อันไหนเยอะกว่ากัน
อันนี้
อันนี้เยอะกว่า แสดงว่ามันไม่ถูกใช่ไหม
อืม
แล้วข้อกอไก่ล่ะ
ก็ไก่
ร้อยห้าสิบแปดบวกสามร้อยเก้าสิบสี่เขียนตรงนี้
ร้อย ร้อยห้า
แม่บอกแล้วสมุดหนูมันได้แค่สองข้อแค่นั้นแหละ
แปด
บวก สามร้อยเก้าสิบสี่ สามร้อยเก้าสิบสี่ค่ะทุกคน ใครเป็นนักเรียนทำการบ้านด้วยกันนะคะ สี่บวกแปดเป็น สี่บวกแปดเป็น ทาทาทาสิบสอง
สิบสอง
ใส่สองทดหนึ่งใช่ไหม
ตรงไหน
ตรงนี้แหละ ตรงที่ทำนี่แหละ ทดหนึ่ง ห้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่
ห้าบวกเก้าห้า บวกเก้าเอาห้าไว้ในใจชุบเข้ามาเก้าห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่ห้า
สิบห้าบวกตัวทดเป็นเท่าไหร่
หก
เขียนลงไป หนึ่งบวกสามเป็น
หนึ่ง
หนึ่งบวกสามเป็นเท่าไหร่
สี่ ห้า
บวกกับตัวทดด้วยนะเขียนลงไป
เออ
คำตอบอันไหนมันเยอะกว่ากัน ห้าร้อยหกสิบสอง ห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าร้อยสี่สิบเก้า อันไหน อันไหนน้อยกว่า
อันนี้
อันนี้น้อยกว่าก็เขียนอันนี้เนี่ย
เอ้ยไม่อันนี้
ฮะ
อันนี
เขาบอกว่าผลบวกในข้อใดมีค่าน้อยที่สุด
้
อันไหนล่ะมีค่าน้อยที่สุด
อันนี
ก็เขียนลงไป้เดี๋ยวกากบาทลงไปที่ล่ะ
ไม่ไม่ก็ข้อคอควายแล้วก็ข้อข้อกอไก่เนี่ยมัน มัน มันหลายกว่านะแม่
เอามันหลายกว่าเขาบอกว่าให้เอาค่าที่น้อยที่สุด
เออ
ข้อไหนล่ะมีค่าน้อยที่สุดแต่ข้อไหน ข้อไหน
ข้อใด
ข้อไหนล่ะมีค่าน้อยที่สุด อันนี้มากหรือน้อย อันนี้มากหรือน้อย อันนี้มากหรือน้อย
อันนี้มาก
อันนี้ล่ะ
อันนี้ เออ
อันนี้ห้าร้อยหกสิบสอง มากกว่าหรือน้อยกว่าห้าร้อยสี่สิบเก้า
น้อยกว่ามั้ง
<laughs>
เอ้ยเอ้ยมากกว่ามากกว่า
คำว่ามั้งคำว่ามั้ง คำว่ามั้ง
เออมากกว่ามากกว่ามากกว่า
อ่าแล้วข้อไหนมันถูก
ข้อนี้
เขียนลงไป กากบาทลงไป รีบๆ นาน นาน ข้อสาม ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นผลบวกในข้อใด เอา มา มาบวกกัน แข่งกันดิ
โอ้ยบวกเป็นเลย
ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รีบทำ รีบทำ
ห้าร้อยเจ็ด
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่
เออขอกระดาษหน่อย
อ่ะ เอาไปเลย
อ่ะ อืม
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นผลบวกในข้อใดข้อกอ หนึ่งร้อยสิบสี่ บวกกับ บวกกับ สองร้อยสามสิบเก้า บวกกับ สองร้อยสิบเอ็ด สี่ เป็นเก้า สี่บวกเก้าเป็น
บ่รู้
เอาแม่บอกว่าอย่าไปบวกแบบนี้ บวกแบบนี้มันจะเข้าใจยาก ให้บวกไปแนวตั้ง ไม่ต้องบวกแนวนอน เข้าใจบ่ โอ้ย บอกกับคนเว้ายากอีหลี รีบๆนะ แม่จะไปขายของแล้วมันสายแล้ว รีบๆเลย
ยังไงอ่ะ
สี่บวกเก้า เอาข้อกอไก่ก่อน ข้อกอไก่นี่เด้อ
เอ๊ะ
เขาให้หายอดของ
เอ๊ะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ข้อไหนที่มันบวกกันแล้วมันจะได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นก็คือข้อที่มันถูกที่สุด
กอไก่
ถ้ามั่วแบบนี้ไม่ต้องทำ เก็บ
บัวหนูบ่เห็น
แม่บอกให้บวกกัน แม่บอกให้บวกกัน เอายางลบมาลบดีๆ
อืม
เพื่อนนะ เอายางลบมาลบดีๆเลย ยางลบแบนแต่แต่ แบบนี้มันใช้ไม่ได้นะพัด สี่บวกเก้าเป็น สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสาม สิบสามบวกกับหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง บวกเทือนเดียวสามโตไปเลย เข้าใจว่าบักหลาคำแพง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ บวกกับตัวทดเป็นห้า บวกกับหนึ่งเป็นหก เข้าใจคือเฮาบ่ผู้ใดกระเด็น ปากกาข่อย เอ้ยดินสอข่อย แล้วก็หนึ่งบวกสองเป็นสาม บวกกับสองอีก เป็นห้า
มันยาก
อันนี้ไม่ใช่แล้วแหละ ข้อกอไก่นี่
มันยาก
ข้อกอไก่ อันนี้คือกอไก่นะ
มันยาก
มันยาก มันไม่มีอะไรง่ายหรอก มันยากขึ้นทุกวันนั่นแหละ รีบๆทำ ถ้าบ่ทำหนูก็อยู่เฮ็ดการบ้านกับป้าเดี๋ยวแม่จะไปขายของ
บ
ไม่งั้นหนูก็รีบๆ
่
นี่นี่บวกกันไปเลยแค่สามข้อ ข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย บวกไป ได้เท่าใดแล้ว หยุมหัวกันก่อน
อื
หยุมหัวกันก่อน
ม